ต่อไปนี้เป็นวิธีการอาบน้ำละหมาดตามแบบฉบับของท่านรอซูล หนึ่ง กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สอง ล้างมือทั้งสองข้างพร้อมกันสามครั้งโดยเริ่มจากข้างขวา สาม เอามือขวาวักน้ำใส่ปากครึ่งหนึ่ง เหลือไว้เล็กน้อยสูดเข้าจมูกแล้วเอามือซ้ายจับจมูกสั่งทิ้ง ส่วนน้ำที่อยู่ในปากให้กลั้วปากและคอ และบ้วนทิ้งทำเช่นนี้สามครั้ง สี่ ล้างใบหน้าให้ทั่วสามครั้ง ห้า ล้างแขนขวาจรดข้อศอกสามครั้ง หก ล้างแขนซ้ายจรดข้อศอกสามครั้ง เจ็ด เอามือทั้งสองจุ่มน้ำแล้วลูบศีรษะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้า แล้วลูบกลับมาด้านหน้าอีก เอานิ้วชี้เช็ดภายในหูแล้วเอาหัวแม่มือลูบเช็ดหลังใบหูให้ทั่วจากด้านล่างไปด้านบนทำหนึ่งครั้ง แปด ล้างเท้าขวาจนถึงข้อเท้าสามครั้ง เก้า ล้างเท้าซ้ายจนถึงข้อเท้าสามครั้ง أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.